พี่เล่นอยู่ดาวศุกร์เลยน้อง
เบื้องกลางแม่นี่
มันสิโยกเหรียญเด้ B A B A B A
บอ A B A B A B
บอ B A ตัวแรกมันมา B
มาแล้ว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 
A เต็ม
B เต็ม
A เต็ม
แตกหนึ่ง
สวย
สวยสวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เกือบตาย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งไปมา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 เยอะมา
กำลังไป
เยอะไป B แล้ววะ
มาแล้วอยู่นี่อุ้ยเกือบตายเอ้ยกูตาย
แป๊บ
เดี๋ยวเราเข้าไป
ตายสองโอ้ตายสองแล้วไหม เอ้ยตายหนึ่งว่ะ สวย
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 ทีตัวเดียว
อีกตัวนึง
สวย
ไอ้วีสวยเพื่อน
โคต้าลงเชย
ไอ้แม่งเขาสวนเกือบตาย
กำลังไป
มันโปรหรือเปล่าวะไอ้ห่าเนี่ยคุณที่พอร์ต
โอ้ย
เอาเอ้ยเอ้ยหัวแตกสองเอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
เจอลูกซอง
มันก็ตีแบบมันก็เรียกว่าไป
เล่นหน้าตาย
อักระเบิดไอ้เหี้ย
ตัวหิ้วตาย
โอ้ขวา
แม่กูตกใจเหมือนเอา
ที่ทอน้ำเบิร์ดทอน้ำเต็มทอน้ำสองตัว
โอ้ยกูตายปืนพก
เหี้ยเอ้ย ลูกซองยัดหนาหันเนาะ
แม่งเอ้ย
ตองว่าเข้าใจซับนักแข่งมาเตา สวย
กูเกือบตายป๋อมหิ้ว
ตีพี่บ่
เอ้ยโอ้เขาว่าโอ้เขาว่า
อุ้ยเนี่ยเตาตีตีตีกูอีตา โอ้ตี แมงมึงโผล่ออกมาหนาไปยิงกับตายเหรอเอามึงไหววะ โอ้ตีเอ้ย
เอาเรียบร้อย
โอ้กับว่า
อยู่ไหนนะอยู่หันสองเลยพออยู่หันสอง
อยู่หันสองเลยอยู่หันสองเลยตายแล้วอี บิมไม่เห็นบิมเห็นได้ยี่หนาอยู่หันเลยเออเล่นหนาอยู่หัน
มันปีทางเขาเลยว่ะเขาอ้อมเนี่ยอ้อมเนี่ย
อ้อม
กูยิงรอไว้กูยิงรอไว้
เดี๋ยวออมบีให้ กูนายยีแตกวะ
ตีเขาบีมาก
เล่นหน้าแตก ปอมหิวหิว
ตี
สวยปอม
เฮ้ยอยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
ไปลอยแล้ว
กำลังไป
เฮ้ยระเบิด เฮ้ยกูวางเนี่ยวางเนี่ย
วางเลยวางเลยวางเลย
เฮ้ยป๊อปป๊อป
เฮ้ยหลังเขาหลังเขา
เยอะๆเขาไก่มันเยอะเขาไก่มัน
เล่น เล่นเล่นอีเจ็ดมาแล้วอีเจ็ดลงมา
เกียร์แตก
สวยตั้งหนึ่ง แตก
สวย
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว เอาหน่อยดีว่าหน่อยดีว่าทีมเรา
บอกไฟมานี่บอกไฟมานี่
เนี่ยลูกกิ่งมาท่านี้กัน
หลายหลายหลายมองสลิงมองกูมองกูมองกูหลาย
ปอมเต้าออกไป เล่นหน้าแตก
สวย
ถอยมาถอย
โอ้เต้าต่อมาอีกตัวหนึ่งเต้า
เห็นแล้ว
ไปลอยหลังให้คนหนึ่ง
ดักดักกูดักอยู่
อยู่ไหนเนี่ย
อย่าไปปลดเลยระวังตาย
มันลงน้ำมันลงน้ำมันติดกับกูสองอันมันหนีมันหนีมันหนี
มันหนีมันหนี
มันลงน้ำ
เบอร์สี
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยห้องนี้
สมเพชสมเพชสมเพชไปเลย
นี่ระเบิดนี่ระเบิด
เอาป๊อป
เอาปอมว่าสโลว์ใส่กันน่ะ
มองระเบิดเลยมันที่มองระเบิด แล้วเขาเลยเขาไปเขาเลย มันอยู่กลางล่ะป๊อปมึงเรียกไป
เออบอมไปเจอ
บนบ่
เออ
เออเออ
แล้วของไส้เออ
หันใส่เจอหันใส่เจอเลย
Last player standing.
อู้ แมวกูลงหันลงหลังหมด
หันซ้ายไปบัง
One enemy remaining.
สวย
เอ้ยโอ้โห
สวยสวยสวย
กูสวยเอาเรื่องเกินเย็ด
สวยสวย
เมื่อกี้เจ็ด
ปืนลั่นอ่ะ
เอ้
กำลังสิบินเลย
ยเฮีย
เย็ดเย็ด
โอ้มีประโยชน์ที่สุดเลยนี่เช้าหัน
เออ
เก็บเบิร์
อ้าวชุบ
เอาชุบวะ
ชุบไก่วะเนี่ยโอ้ชุบไก่อีก
ใช่
เออหูอยู่
อ้าวสวยเต้า
เต้ากูตู้นึง
เอามันกูแล้วกูแล้ว
ท่านไอ้กู
เออมัน
สวยเต้า
กู
สวยเออ
มาดิ
เฮีย
มาด
วีวีไปดิ
เก็บหา
เอาเรื่อง
วีไปดิ
ผมอันที่เมียมา
ยังของให้เข้าให้กันเนี่ย
ตีเลยตีเลยดักดักป้อมดักย่อเข้าไป
เขาไปเลยเขาไปเลยเวลา
อันนี้แล้ว
ทีนี้
สิไปแล้ว
Standing.
ลูกซองยัดหน้าน้องๆ
เราโอมยิงกัน
ไว้อีกขวาขวาขวา
ขวา
โอ้
โอ้โห
โอ้ดิวไอ้เหี้ย
ความโมซัมบิกอีกอย่าง
โอ้ดิวอีกแล้ว
เฮ้ยโทษวะ
สองมาสองมาดื้อแล้วยังไม่
เอตึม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 ฟังเอตึม
ใจเย็น
เอเต็มบ่
เอตึม
25 วิยังดัน25 วิยังดัน
เอโคตรเยอะไอ้เหี้ย
เทมาเทมาเทมาถอยมาถอยมา
เจแตกเจแตกเจแตกแล้วเจแตกแล้วเจแตกแล้ว
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
ขวาดี
โอ้น้ำมันไหมนะ
โอ้แม่งไม่โดน
นั่นนะ
สวยนะหนึ่งหนึ่งแล้ว
น่าสวยอีกตัวเดียวตัวเดียวเจ็บกันมันเจ็บกันมันเจ็บกันมองนี้
ไปเลยไปเลยไปเลยฟังไป
เออ
เอ้ยเอ้ยไป
ไว้นะ
เยี่ย
กู
นะกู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 นะ
ไว้
ทันป่าวะ
ทัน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 
ท่านจะเด็กกับท่านจะเด็กกับท่านโอ้ดิวอีกแล้วจะมาดิวอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดิวมันเดียว
โอ้
เอ้ย
กลับมา
สู้สู้
ตี
เดี๋ยวกูควันหน่อย
ไปหอด มันหลูมันหลู
กูควันแล้ว
โอ้ยกูถือน้ำแข็งกูถือน้ำแข็งแมงหูดีเดี๋ยว กูถือน้ำแข็งเลย
ขอไปขอไปขอไป
เอาเลยวะ
เขาเลยเขาเลยเขาเลย
เดี๋ยวกูเปิดบาเรียให้
เขาเลยบอก
ตาย
เขาเลยเขาเลยนูเนียนูเนียนูเนีย
สวย
ปล่อยกินนู่นเช็คเราปล่อยกินนู่นเช็คเราวางเลยวางเลยวางเลยวางวางเลยวาง
เข้ามา วาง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 
วางวางเลย อยู่ขวาอยู่ขวา
ปิดประตูปิดประตูดีนะปิดประตูดีนะปิดประตูดีนะ
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งประตูนี่ให้ป้อมประตูนั่น
ปอมปอมวางไอ้วะวาง วางไอ้วะปิดเลย
เอาเถิง
สวย
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
ขวานี่เนาะขวาของเรา
สวยป้อมประตูนั่นล่ะ
แม่ยอม
แตก
เอ้า
มันสีมา
ก็ได้แตก
เอ้ยสวยสวย
เตา
สวย
สวยจบจบจบ
แตก
ปอมอยู่นะปอมอยู่นะ
สวยเออไอ้เหี้ย
ไว้ เออ
เหี้ยโคตรตึงตึงจังเนี่ย
โอ้
เหี้ยกูเกือบได้15 ตัว
ปี
เอาสกอร์เขาก็เพียวสมมึงสกอร์